ดวงรายสัปดาห์ของชาววันจันทร์ตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยาถึง เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะ มาดูกันนะว่าอาทิตย์นี้ชาววันจันทร์จะเจอเรื่องอะไรกันบ้างนะคะนะ เจ้าชะตา โอ้ชาววันจันทร์นะคะ ยิ้มไว้นะ ยิ้มไว้นะ อย่าบึ้งนะจ๊ะนะ อย่าบึ้งนะ ชาววันจันทร์นะ โอ้โห คิดถึงเรื่องเงินเก็บเงินน่าดูเลยนะ ชาววันจันทร์นะ ช่วงนี้เนี่ยนะ หรือบางท่านอาจจะเก็บกดหรือเก็บบางสิ่งไว้ในใจในสิ่งที่รู้สึกว่าไม่พอใจหรือว่าไม่สบายใจนะคะนะ เอาทิ้งไปจ้ะที่รัก เอาไปทิ้งแม่น้ำนะ ไม่ต้องเก็บไว้นะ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 มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งจริงๆด้วยเห็นไหมคะ เห็นไหมเนี่ย เจ้าชะตาเป็นอย่างเงี้ย ตั้งดาบหน้าบึ้งเลยนะ พร้อมฟันนะคะ พร้อมฟันนะ อืม กอดเก็บความ ความเจ็บแค้นในใจสิ่งที่เหมือนถูกกระทำมาอย่างเงี้ยนะ มีเกณฑ์จะทะเลาะเบาะแว้งนะ มาเอานะ เอาไปทิ้งนะคะเนาะ เอาไปทิ้งนะ เชื่อหมอจูนนะ นะคะ แล้วก็ โอ้ คิดแต่เรื่องเงินเงินทองทองนะคะชาววันจันทร์นะเหมือนรอเงินก้อนหนึ่งก้อนไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่หรอกก็ประมาณตะมุตะมิเนาะ อืม ช่วงนี้นี่คนรอบข้าง เนี่ยชาววันจันทร์ <laughs> ช่วงนี้แอบดุหรือเปล่าจ้าเหมือนคนรอบข้างก็หันหลังให้หมดแล้วเนี่ย คนรอบๆตัวก็พูดแต่เรื่องเงินแต่เรื่องทองเนาะ เนาะ อืม ช่วงนี้ไปงานบุญบ่อยหรือเปล่าจ๊ะอืม เดี๋ยวชาววันจันทร์จะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจนะคะนะว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรต้องมีเรื่องสองอย่างให้ตัดสินใจนะ สำหรับอ่ะมาดูนะสำหรับคนที่รองานนะคะ รองานอาทิตย์นี้เป็นยังไงยังคงต้องรอต่อไปนะจ๊ะนะ แต่ดูเหมือนว่าชาววันจันทร์มีคนคอยให้ความช่วยเหลืออยู่แล้ว เพียงแต่ว่ารอจังหวะเท่านั้นเองนะคะนะ การเงินเนี่ยชาววันจันทร์เหมือนรอเงินแล้วก็เก็บเงินน่าดูเลยนะจะสิ้นปีแล้วล่ะสิชาววันจันทร์ใช่ไหมเก็บเงินไว้แล้วหรอ เก็บเผื่อหมอจูนด้วยนะนะคะ มีเกณฑ์จะต้องเสียเงินค่ารักษาสุขภาพนะคะ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของ อืมบางท่านอาจจะต้องไปตรวจสุขภาพนะคะ ต้องมีเสียเงินเสียทองเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะ อาทิตย์นี้นะ นะคะ แล้วก็ เออรอเงินก้อนก้อนหนึ่งเนาะไม่รู้ว่ารอจากใครนะคะ อาจจะรอเงินจากผู้ชายคนหนึ่งก็ได้นะคะนะแต่ว่ามันไม่ได้สักทีชาววันจันทร์ก็เลยรู้สึกเซ็งๆนะคะนะก็เลยแอบหน้าบึ้งนะจนคนรอบข้างเนี่ยเขากลัวกันไปหมดแล้วนะคะนะระวังมีเกณฑ์จะทะเลาะเบาะแว้งด้วย แล้วก็ไปไหนมาไหนก็ระวังนิดนึงเรื่องอุบัติเหตุนะตั้งแต่เล็กๆน้อยๆเลยนะคะ ไปไหนมาไหนนะก็ให้มีสติทุกย่างก้าวนะคะชาววันจันทร์นะอาทิตย์นี้นะ การเงินความรักความรักช่วงนี้ความรักของชาววันจันทร์ไม่ค่อยเด่นเลยเนาะคนโสดโสดไปก่อนดีกว่านะจ๊ะที่รักนะส่วนในเรื่องของคนที่มีคู่อาจจะมีเกณฑ์หันหลังให้กันในบางคนก็ตึงๆกัน นะอืมความรักไม่ค่อยเด่นเลยเนาะอาทิตย์นี้นะ อืมอาจจะด้วยคนวันจันทร์แอบดุก็ได้นะคะอาทิตย์นี้นะ เอ่อความรักสุขภาพสุขภาพในเรื่องของระวังในเรื่องของหัวเข่านะคะ หัวเข่าแข้งขา แขน นะเน้นเรื่องเกี่ยวกับแข้งขาเลยแล้วก็บางท่านเนี่ย ถ้าหากมีเกณฑ์ไปตรวจสุขภาพอาจจะเจอก้อนเนื้อหรือเจอซีสต์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะถ้าหากว่าใครที่มีอาการแปลกๆก็ รีบรักษารีบไปตรวจสุขภาพนะคะนะเพื่อที่ว่าจะได้รักษาให้ทันเนาะแต่เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการอะไรเขาทันสมัยเนาะเป็นอะไรก็ไม่ต้องกลัวมาก จิตเข้มแข็งใจเข้มแข็งหายทุกโรคนะคะไม่ใช่หายจากโรคนะหายทุกโรคสามารถรักษาได้ขอให้ใจใจเราสู้นะคะหายทุกทุกทุกโรคแหละค่ะนะแม้แต่ว่าคนรอบข้างของหมอจูนที่เป็นมะเร็งกันเยอะแยะเลยถึงแม้จะเป็นระยะสุดท้ายก็หายได้นะคะสู้นะคะใครเจอโรคอะไรก็แล้วแต่อย่าหดหู่อย่าห่อเหี่ยวนะคะใจสู้หายค่ะนะอยู่ที่ใจใจทั้งนั้นเลยนะ สุขภาพเนี่ยแหละค่ะระหว่างแข้งขาแล้วก็เกี่ยวกับก้อนเนื้อแล้วก็อวัยวะทรงกลมเนาะดูเรื่องของความดันด้วยนะคะอาทิตย์นี้นะโดยเฉพาะนักดื่มใครที่ได้ดื่มอะไรอย่างเงี้ยให้ระวังในเรื่องของความดันอะไรด้วยนะมีเกณฑ์ได้ไปไปไหว้พระนะคะนะได้ไปไหว้พระบางท่านอาจจะได้ไปงานขาวดำนะคะ เอ่อสุขภาพโชคลาภโชคลาภเด่นไหม โชคลาภส่วนมากเนี่ย อืมน่าจะ ได้รับการช่วยเหลือมากกว่าเนาะช่วยเหลือแล้วก็มีคนเอาของฝากมาให้เป็นของกินของฝากอย่างนี้มากกว่าเนาะโชคโชคลาภจากฟ้านี่ยังไม่ค่อยเด่นนะคะนะสีเหลืองทองสีแดงให้โชคนะคะชาววันจันทร์นะ